นายชนะ นพสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เปิดการประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกนักเรียนรับทุนการศึกษา มูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ ประจำปี พ.ศ. 2553 ณ ห้องประชุมปฏิบัติการชั้น 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต 1 โดยมีคณะกรรมการผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้สืบเนื่องจากคณะกรรมการกองทุนการศึกษาของมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าประจำจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำรายชื่อเยาวชนที่ได้เขียนกรอกประวัติในการสมัครขอรับทุนการศึกษาประจำปี พ.ศ. 2553 เสนอเข้าที่ประชุมเพื่อร่วมกันพิจารณาในการคัดเลือกผู้ที่ผ่านการตรวจสอบและมีคุณสมบัติที่ถูกต้อง ซึ่งการพิจารณาประกอบไปด้วย ระดับประถมศึกษา คัดเลือกเยาวชนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ระดับมัธยมศึกษา คัดเลือกเยาวชนที่ศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยคัดเลือกจากโรงเรียนในสังกัดพื้นที่การศึกษาในจังหวัดสมุทรปราการทั้งหมด เพื่อที่จะสามารถกระจายทุนการศึกษาให้กับเยาวชนภายในจังหวัดสมุทรปราการได้อย่างทั่วถึง สำนักข่าว PNN News รายงาน